มาดูในเคสนี้นะครับ เป็นกันเยอะนะตอนนี้โฆษณาใน Reels หรือคลิป Reels นั่นแหละหรือคลิปสั้น เป็นกันเยอะไม่ว่าจะถูกจำกัดการสร้างรายได้ด้วยเพลงฮิตติดกระแสอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันเป็นกันเยอะ บางคนบอกว่าโทษแต่ระบบอย่าเพิ่งโทษระบบให้โทษตัวเราว่าเราทำคลิปที่ถูกต้องไหมอันดับแรกนะครับ เพราะว่าเราจะไปฟังครีเอเตอร์หลายๆท่านไม่ผิดนะนะครับ แต่สิ่งที่เราทำแล้วถ้าเราทำถูกมันก็ถูก แต่ถ้าแต่ถ้าเราทำผิดมันก็จะผิดไปเยอะนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่ผิดเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำนั้นเรามาแก้ไขเอง คนอื่นไม่ได้ช่วยเรานะครับอ่าไม่ว่าเราจะลงคลิปก็ตาม ถ้าลงคลิปที่ถูกแล้วเรามั่นใจถูกแล้ว เราก็ไม่ผิดอะไรนะครับ อย่างเช่นผมหรือคนอื่นเนี่ยเขาลงคลิปของเขาปกตินะนะครับ อย่างเช่นมืออาชีพเขาก็ลงปกติของเขาเขาไม่ได้อ่าอะไรมากมาย เพราะว่าเราอะอย่างเช่นมือใหม่ครับที่กำลังทำหรือผ่านโฆษณาใน Reels แล้วเนี่ยนะครับลงเพลงนี้นะ ลงคลิปนี้นะฮิตติดกระแสมียอดวิวเยอะ พอเราลงไปแล้วเนี่ยปุ๊บผลที่ได้รับสิ่งที่ได้รับพอทุกสิ้นเดือนทุกวันที่ยี่สิบแปดมานี่ถูกเครื่องมือโดนจำกัด พอลบคลิปออกแล้วลบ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 แล้วนะครับ เห็นดังรูปไหม เราต้องส่งตรวจสอบหรือเราแย้งได้นะนะครับว่าเออโอเคละฉันลบคลิปแล้ว ฉันกดขอส่งตรวจสอบเห็นไหมครับอ่ารอส่งตรวจสอบนะ ถ้าเรามั่นใจแล้วนะ ไม่ต้องลบพร่ำเพรื่อนะ คือสมมติว่าผิดอยู่วันห้าสิบคลิปหรือสิบคลิปอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ขอส่งตรวจสอบนะครับ ขอส่งตรวจสอบ Facebook ก็จะประมวลผลภายในเจ็ดวัน เจ็ดวันโอเคละ Facebook โอเคประมวลผลแล้ว เธอยังไม่ผ่านอ่ะ เราก็ต้องมาไล่อีกนะ พอไล่อีกก็นับไปอีกเจ็ดวันคือสิบสี่วันอ่ะ อีกครั้งหนึ่งถ้าสิบสี่วันยังไม่ผ่านก็คือหนึ่งเดือนเอาจนผ่านนะครับ คือผมแนะนำคือไล่ลบคลิปแต่ละคลิปเลย คลิป Reels นะนะครับอ่าพอลบคลิปเสร็จมาตอ่าฉันมั่นใจแล้วอ่ะ ฉันก็ขอส่งตรวจสอบขอแย้ง ขอแย้งเขาอะนะครับ ระบบก็จะประมวลผลเองรอใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าบัญชีคุณจะถูกปิด ถูกจำกัดนะครับอ่าเพราะว่าคือเราแย้งอ่ะมันไม่ผิดพลาดถ้าเราลบคลิปนะ ไม่ใช่ว่ายังไม่ลบแล้วก็ไปส่งตรวจสอบ มันก็ยังเหมือนเดิมนะนะครับ ให้เป็นอย่างนั้นนะนะครับ ให้เข้าใจอย่างนั้น คือรอประมาณเจ็ดวัน สิบสี่วัน สามสิบวันเนี่ยประมาณนี้แต่ในสิ่งที่เราทำผิดแล้วเราต้องลงคลิปมาทดแทนนะ ลงคลิปปกติลงไปเรื่อยอ่ะเหมือนเรายืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่ารอให้มันหาย มันก็จะนานนะนะครับ แต่ระบบเขาบอกว่าเก้าสิบวันนะอ่าหมายถึงว่าเก้าสิบวันคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะครับหกสิบวันนะนะครับ เราก็ลงคลิปอยู่แต่ลงคลิปไม่ปกอ่านานๆทีลง แต่สามสิบวันโอเคละฉันต้องลงคลิปนะ ลงคลิปปกติเรา ระบบก็จะตรวจสอบได้เร็วยิ่งขึ้น ให้รู้ว่า ช่องของเรายังปกติยังมีตัวตน นะครับ บางคนไปเปิดเพจใหม่สมัครเฟซใหม่มันก็ใช้เวลานาน นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราส่งตรวจสอบเราแย้งได้ นะครับว่าโอเคฉันลบแล้วนะ ฉันไม่ได้ผิดอะไรอะ เอาง่ายให้เข้าใจอย่างนั้น